สวัสดีครับพบกับโม้ฟุตบอลนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ครับ วันนี้ก็มาติดตามผลการแข่งขัน โปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศเช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ผลของการแข่งขัน ฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ มี ลีกหลักๆอยู่3ลีกนะครับก่อนที่คืนนี้เนี่ยจะซัดกันตูมตามใหญ่นะครับผม <coughs> สำหรับเมื่อคืนนะครับก็ เริ่มกันที่ ฟุตบอล ลาลิกาสเปนนะครับก็เป็นแอตเลติกบิลเบานะครับ เสมอกับทางด้านของกรานาดาไป2-2นะครับ มาดูฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นสตุตการ์ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของทีม ไมน์ 05 ไป 2-1 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ กายาลี่เปิดบ้านเสมอกับซาลิตาน่าไป1-1นะครับ มาต่อกันที่ ข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในวงการฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ เมื่อคืนนี้มีการจับฉลากนะครับ แบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟโซนยุโรปนะครับซึ่ง เกิดเรื่องสนุกขึ้นแล้วนะครับเมื่อ ทาง พลพรรคอาซูรี่นะครับเจ้าของแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 และโปรตุเกสนั้น จะต้องมาอยู่ในสายเดียวกันนะครับ ก็เมื่อคืนนั้นจับฉลากกันที่ซูริกนะครับสวิตเซอร์แลนด์เมื่อคืนวันที่ 26 พฤศจิกายนตามเวลาในบ้านเรานะครับ ก็สาย A ก็จะประกอบไปด้วยเกมแรกในรอบรองชนะเลิศนะครับจะเป็นเวลส์พบกับออสเตรียนะครับแล้วก็สกอตแลนด์พบกับยูเครนนะครับ ส่วนสาย B นะครับก็จะเป็นรัสเซียพบกับโปแลนด์แล้วก็สวีเดนเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ สาย C ครับเป็นโปรตุเกสเจอกับตุรกีแล้วก็อิตาลีจะเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับผม ซึ่งผู้ชนะของแต่ละสายซึ่งเกมแรกนะครับในรอบรองชนะเลิศจะเตะกันวันที่ 24 มีนาคมนะครับ แล้วก็ผู้ชนะของแต่ละคู่ในเกมแรกเนี่ย จะไปชิงชนะเลิศกันในวันที่ 29 มีนาคมนะครับแล้วก็ผู้ชนะในวันที่ 29 มีนาคมเนี่ยจะเป็นตัวแทนอีก 3 ทีมของโซนยุโรปนะครับ ที่จะได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ยุโรปได้ไป 10 ทีมนะครับเดี๋ยวบวกอีก 3 ทีมก็จะเป็น 13 ทีมนะครับผม ส่วนโซนอื่นๆนะครับทั้งเอเชียอเมริกาใต้อเมริกาเหนือแล้วก็แอฟริกานั้นก็จะแข่งกัน ในช่วง ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนาคมเช่นกันนะครับ ซึ่งหมายความว่า อิตาลีกับโปรตุเกสนั้นจะมีทีมใดทีมหนึ่งแน่นอนนะครับที่อกหักไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันละกันนะครับว่าจะเป็นทีมใดนะครับผม ส่วนข่าวคราวความเคลื่อนไหวอีกสักเล็กน้อยก็คือโอเลโกนาซูชานะครับอาจจะได้มาเป็นกุนซือของทางทีมชาตินอร์เวย์นะครับอันนี้ เป็นข่าว แล้วก็ทางด้านของ ฟุตบอล ที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรากันบ้างนะครับก็คือเจมส์โบรทอยนะครับกองหน้าของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับได้ประกาศ แยกทางกับทางด้านของซัปโปโรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ทางเจชนาธิปสงกสินนะครับก็ได้โพสต์ถึงเจบัวทอยนะครับเพราะว่าบัวทอยนั้นจะอำลาซัปโปโรเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับว่ามี ฟุตบอลอะไรทำการแข่งขันกันบ้างก็ เอาจริงๆก็คือเริ่มตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาเลยนะครับเป็นฟุตบอลเจลีกซึ่ง นักเตะทีมชาติไทยเราน่าจะได้ลงสนามนะครับก็มีทาง วิสเซลโกเบนะครับของ อาเดสอิเนสตานะครับมิสตาดังนะครับจะเจอกับทางด้านของ ว่าที่รองแชมป์ก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ แล้วก็ทางคอนซาโดเรซัปโปโรนั้นจะลงสนามในบ้านนะครับเจอกับคาชิวะเรโซนะครับนี่ก็คือ2ทีมของนักเตะไทยนะครับ มาต่อที่ซึ่งฟุตบอลเจลีกจะเล่นในเวลา 12 นาฬิกานะครับ มาต่อกันที่ฟุตบอลรีโวไทยลีก1นะครับจะทำการแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกานะครับ เริ่มที่คู่แรก 18 นาฬิกานะครับ SCG เมืองทองไม่ใช่ SCG เมืองทองนะครับเป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะพบกับทางด้านของ นครราชสีมา Mazda FC นะครับ 18 นาฬิกาเช่นกันครับหนองบัวพิชญ FC จะพบกับการท่าเรือ FC นะครับ ขยับมาในเวลา 18:30 น.ครับโปลิสเทโร FC ครับ ลงสนามเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ปิดท้ายครับ 19 นาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านสมุทรปราการซิตี้เวลา 19 นาฬิกาครับ ขยับมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเริ่มคู่แรก 19:30 น.อาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิลครับ 22 นาฬิกามีคริสตัลพาเลซจะเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ 22 นาฬิกาเป็นลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน 22 นาฬิกาครับนอริชซิตี้จะเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ แล้วก็ไปท้ายที่ 0:30 น.ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเจอกับลีดยูไนเต็ดครับ โปรแกรมฟุตบอล ลาลิกาสเปนครับเริ่มคู่แรกเวลา 20 นาฬิกาเป็นเดปอร์ติโวอาลาเบสนะครับจะพบกับทางเซลตาบีโก 22:15 น.ครับเป็นบาเลนเซียครับจะเจอกับราโยบาเยกาโนครับ 0:30 น.เป็นเรอัลมายอร์กานะครับจะเจอกับทางด้านของเกตาเฟ่ครับ และปิดท้าย 3 นาฬิกาเป็น บียาร์เรอัลจะเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับ ไปที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีกันบ้างนะครับ 21 นาฬิกาเป็นเอมโปลีจะเจอกับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับ 21 นาฬิกาเช่นกันครับเป็นซานโดเรียจะเจอกับเฮลัสเวโรนา 0 นาฬิกาครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสจะเจอกับทางด้านของอัตแลนตา และปิดท้ายเวลา 2:45 น.เป็นเวเนเซียจะดวลกับอินเตอร์มิลานครับผม รู้ที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับคู่แรกสตาร์ทในเวลา 23 นาฬิกาเป็นลิวครับจะลงสนามพบกับน็อง และปิดท้ายที่เวลา 3 นาฬิกาครับนีสจะเจอกับ FC เมตนะครับเมตนั่นเองนะครับ ปิดท้ายที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเริ่มที่คู่แรก 21:30 น.ครับเป็นโบคุมเจอกับไฟรบวก 21:30 น.เช่นกันครับวอล์ฟบวกเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ <coughs> ข่าวดีก็คือดอร์ทมุนด์จะมีชื่อของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับมา มีรายชื่อด้วยนะครับ 21:30 น.เช่นกันครับ FC โคโลนจะเจอกับโบรุสเซียมอนเช่นกลัดบักนะครับ 21:30 น.เช่นกันครับไกรเทอร์เฟิร์สจะเจอกับทางด้านของฮอกเฟนไฮม์ 21:30 น.เช่นกันครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะเจอกับเอาส์บวก ปิดท้ายที่เวลา 0:30 น.ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับอาร์โมเนียบีไรเฟล ครับนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจในรอบวันที่ผ่านมารวมถึงข่าวคราวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านใด ชอบก็กด เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ผลการแข่งขันฟุตบอลจะเป็นเช่นไรแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสามารถติดตามได้โม้ฟุตบอลวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ